Lap has just finished. The lights will go out in a few seconds and the Indonesian
มาครับผมเข้าสู่การแข่งขันครับในรุ่น Rookie ครับ โอ้เป็ดครับหมวกคาราบาวเลยครับ รอสัญญาณไฟครับ ออกสตาร์ทมาครับ โอ้ยโอซิ่งทำได้ดีครับออกสตาร์ทมาตีคู่กับเป็ดครับเลยครับ แล้วเดี๋ยวมาดูโค้งแรกครับ ยังไงครับโอ้โอซิ่งลึกครับ เสียบเข้ามา ตรงนี้ไม่บานด้วยครับแล้วเบียดเข้ามาตรงนี้กับไบร์ทด้วยครับ โอ้ทั้งไบร์ททั้งโอซิ่งครับแล้วเป็ดครับตรงมาอันดับสาม โอ้หลุดออกไปครับเป็ดครับ ตอนนี้โอซิ่งอันดับหนึ่งครับไบร์ทอันดับสอง เป็ดครับยังอยู่อันดับที่สามอยู่ครับ โอ้ไบรท์ครับ ออกดีมากครับสนามนี้ และโดนเตือนกันไปหนึ่งแถบครับ สามคันหน้าตอนนี้สามคันหน้าเริ่มแยกออกมาจากกลุ่มสองเลยครับเอายังไงสิ เอา จู่ๆ อะไรครับเนี่ยนั่น โอ้ย ไบร์ทใช้คาถาหรือว่าโอซิ่งใช้คาถาครับ โอ้น่าจะเป็นปัญหาทางอินเทอร์เน็ตครับ โอ้แล้ววาร์ปมาชนครับโอซิ่งร่วงลงมาอยู่อันดับแปดเลยครับกระเด็นออกจากรถนะครับเมื่อสักครู่นี้ โอ้ มีของอย่าเล่นของใส่กันนะครับผมอันตรายนะครับนักแข่ง แล้วตอนนี้ไบรท์ขึ้นมาอันดับหนึ่งครับเป็ดครับอันดับสอง เอ็ก เอ็กซ์ บิวอันดับสามครับตอนนี้ โอ้โห เจออภินิหารไปครับเมื่อสักครู่นี้ อันดับสี่ครับอันดับสามครับไมกี้แอนครับขึ้นมาครับ เอาแล้วไปชนกับ เอ็ก เอ็กซ์ บิวครับไปสกิดกับ เอ็ก เอ็กซ์ บิว ใครอีกครับนะด้านหลังของไมกี้ครับเป็น เค ซี King ครับ โอ้เป็ดครับกับไบรท์ขี่สบายเลยครับตอนนี้ สองคันหน้าครับ เป็ดครับเริ่มไล่ไบรท์แล้วครับตอนนี้ ห่างอยู่ ศูนย์จุดสี่ วินาทีครับทางด้านของคิงครับ ตามหลังไมกี้แอนอยู่ โอ้โค้งนี้คิงเข้าสวยครับ แต่โดน track limit ไปครับ พยายามจะเสียบในไมกี้แอนครับ นี่ครับแล้วไหลมาตรงนี้เกือบครับ หลุดออกมาครับแล้วโดน เค ซี เจ เจ Galaxy สอยไปแทนครับ โอ้ตอนนี้สามคันเอา เค ซี King ครับหลุดมาเอาแล้วเรียบร้อยครับไมกี้แอนครับ ล้มลงไปครับ เจ เจ Galaxy ขึ้นมาอันดับสามครับ โอ เค ซี สองคันเลยครับบนโพเดียมครับตอนนี้ สามคันเลยครับ เค ซี King ด้วยครับอันดับสี่ครับสอง สาม สี่ตอนนี้ครับมาจากทีม เค ซี หมดเลยครับ ทางด้านของไบรท์ก็ นำ เค ซี เป็ดครับไป ศูนย์จุดเก้า วินาทีครับ อยู่กับ เค ซี King ครับตอนนี้ ไล่ตาม เค ซี เจ เจ Galaxy อยู่ โอซิ่งครับตามมาอยู่อันดับห้าแล้วครับตอนนี้ หลังจากที่ร่วงลงไปครับเพราะอภินิหารครับ อันดับเจ็ดครับ Snap Toy ตามหลัง เอ็กซ์ เอ็กซ์ Bill อยู่ครับ แล้วเสียบแซง เอ็กซ์ เอ็กซ์ Bill มาครับ Snap Toy ครับ ขึ้นมาอันดับหกครับ เอา เจ เจ Galaxy ครับยังไงสิตรงนี้ครับเหมือนจะหลุดออกไปครับเมื่อสักครู่นี้ เป็ดครับครับผมเหมือนจะลดระยะห่างจากเขาและไบรท์ออกมาได้ครับ นี่ครับ ศูนย์จุดเก้า วินาที มาดูกันครับ การแข่งขันทั้งหมดเจ็ดรอบครับตอนนี้เราอยู่กันในรอบที่สามครับ โอ้วันนี้ไบรท์ขี่ดีครับ ขึ้นมานำครับวันนี้ แต่ก็โดนทางด้านของเป็ดครับกดดันอยู่เหมือนกันครับตอนนี้ลดระยะลงมาเหลือ ศูนย์จุดหก วินาทีครับ ดู sector สุดท้ายครับ โอ้เป็ดครับครับถึงเลยครับถึงไบรท์เลยครับ ดูครับโอ้โห โค้งสุดท้ายครับตามหลังอยู่เพียงแค่ ศูนย์จุดสอง วินาทีครับ มาดูรอบที่สี่ครับ ของไบรท์และเป็ดครับ แล้วเสียบมาครับตรงนี้ เข้ามาถึง ไบรท์ได้แบบสบายเลยครับเป็ดครับครับ ทางด้านของโอซิ่งขึ้นมาอันดับสี่ครับตอนนี้ ตามหลัง เค ซี King อยู่ ศูนย์จุดเจ็ด วินาทีครับ เอาแล้ว long lap ด้วยครับโอซิ่งครับโดนโทษ long lap penalty ครับ อย่างที่บอกเลยครับสนามนี้ค่อนข้างที่จะ เหยียบ track limit กันบ่อยครับ มันเป็นโค้งต่อเนื่องเยอะครับสนาม Mandalika แล้วถึงแล้วครับเป็ดครับหาจังหวะแซงอยู่ครับ พยายามกดดันไบรท์ไปเรื่อยๆครับตอนนี้ โค้งที่ยากที่สุดครับตรงนี้ครับ ทั้งเบรกทั้งเลี้ยว เป็ดครับทำได้ดีทุกรอบเลยครับโค้งนี้ ถึงไรแล้วครับ แต่ยังแซงไม่ได้ครับยังไม่มีจังหวะที่จะแซงครับแล้วมาดูทางตรงตรงนี้ครับ เป็ดครับจะยกลึกเลยหรือเปล่า รอบที่ห้าครับ มาแล้วครับ โอ้ยังปล่อยครับผมปล่อยใบไปก่อนแต่จะเสียบในหรือเปล่า ยังไม่เสียบครับ ตามไปเรื่อยๆครับตอนนี้ สำหรับเป็ดครับ โอ้ใจเย็นมากครับ จานเป็ดของเราครับ ไม่รีบไม่ร้อนจะแซงครับ และตรงนี้ครับเสียบมายังไงครับ แล้วขึ้นมาอันดับหนึ่งเลยครับ เคซีเป็ดครับครับ แต่ไบรท์ยังไม่ยอมครับไบรท์เสียบในมา โอ้ เขี้ยวเหมือนกันครับไบรท์ ไม่ยอมให้เป็ดครับแซงไปง่ายๆเหมือนกันครับ ดูครับขี่กันไปตามไปเป็นเงาเลยครับตอนนี้ ไบรท์และเป็ดครับครับ ยังคงตามกันอยู่ครับ สองคันด้านหน้า ในขณะที่โอซิ่งครับขึ้นมาอยู่อันดับที่สามครับ ตามหลังสองคันหน้าอยู่ประมาณหกวินาทีครับ รอบที่หกเลยครับตอนนี้ เอาเป็ดครับครับบานออกไปครับ เอาไมกี้แอนครับล้มลงไปครับ โอ้ด้านหลังนี่โดน long lap penalty กันยาวเลยครับ หกวินาทีครับโอซิ่ง ตามหลังเป็ดครับอยู่ครับ อ้าวลงนี้ครับ พลาดเหมือนกันครับโอซิ่ง เคซีเป็ดครับครับ โอ้ไบรท์นี่วันนี้นี่ขี่นิ่งจริงครับ ศูนย์จุดหก วินาทีครับ เค ซี เป็ดครับ เริ่มตามไบรท์มาอีกครั้งหนึ่งครับ ในรอบสุดท้ายครับตอนนี้ โอ้วันนี้ต้องยอมรับเลยครับไบรท์ขี่เนียนจริงๆครับวันนี้ เค ซี เจ เจ Galaxy ครับล้มลงไปครั้งหนึ่งครับ มาแล้วครับ เค ซี เป็ดครับ โอ้ดูครับ ถึงเลยครับโค้งนี้โอ้ยแล้วเบรกตรงนี้ครับบานออกไปโอ้โห เสียดายครับจัดเป็ดของเราครับ โอ้พยายามจะเข้ามาใกล้ไบรท์ครับ โอ้โห ลึกเกินครับโค้งเมื่อสักครู่นี้ เอาแล้วไบรท์ก็บานเหมือนกันครับ มาดูโค้งสุดท้ายครับยังไงครับ โอ้เคซีเป็ดครับไหลโค้งนี้สวยมากครับโอ้ยเสียดายครับตรงนี้ มีพลาดนิดนึงครับสะบัดไป และเรียบร้อยครับผม ไบรท์อันดับที่หนึ่งครับ เคซีเป็ดครับอันดับสองครับ เอเซโอซิงอันดับสามครับอันดับสี่เคซีคิงครับ เฮ้ยยกล้อเข้าเส้นชัยไปครับเคซีคิงสแนปทอยอันดับห้าครับนี่สต็อปปี้โชว์ไปทีนึงครับ เอารีบเข้าก่อนครับข้างหลังมาแล้วครับข้างหลังมาแล้วครับ สโลว์ไมอันดับที่หกครับ เจเจกันเล็กซี่อันดับเจ็ดครับ อันดับแปด เอ็ก เอ็กซ์ Bill ครับอันดับเก้าไมกี้แอนครับ และอันดับที่สิบซิกบอยครับผม เดี๋ยวรอผลการแข่งขันอย่างเป็นทางการครับ อันดับหนึ่ง เค ซี เป็ดครับครับอันดับสองไบรท์ครับอันดับสาม เอ เซ โอซิงครับอันดับที่สี่ เค ซี คิงครับอันดับห้า Snap Toy ครับอันดับที่หก Slow Man ครับอันดับเจ็ด เค ซี เจ เจ Galaxy ครับอันดับที่แปด เอ็ก เอ็กซ์ Bill อันดับเก้า Mikey and และอันดับที่สิบ Sick Boy ครับผม เค ซี เป็ดครับขึ้นมาอันดับหนึ่งได้ครับเพราะว่าไบรท์ติดโทษ long lap penalty ครับ